สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวน 3 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงในราคา 3 ล้านบาทค่ะตำบลห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ นี่ค่ะ นี่คือที่ดินนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะติดคลองน้ำชลประทานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าที่ดินนะคะ ด้านหน้าที่ดินจะติดคลองน้ำชลประทาน 2 ด้านนะคะ ฝั่งตรงนู้นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็คือด้านนี้นะคะ อันนี้คือในแปลงค่ะ เห็นไหมคะ จะมีน้องวัวอยู่ค่ะ นี่คือที่ดินในแปลงของเรานะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะเป็นลักษณะต่ำกว่าถนนนะคะ ที่ดินทำการเกษตรค่ะ น่าจะปลูกข้าวไว้ค่ะ เห็นไหมคะ
Okay.
ที่ดินของเรานะคะทำการเกษตรได้นะคะ เพราะมีแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครนายก เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีแค่เพียง 3 กิโลเมตรค่ะ
Oh no!
ที่ดินนะคะได้ที่ดินนะคะเขาเรียกว่าติดถนนสาธารณะนะคะ 100 เมตรนะคะ เห็นไหมคะ ไปถึงตรงเขาจะล้อมรั้วไว้ค่ะ ติดแดนบ้านตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะอยู่บนหลังที่นะคะ
Ooh!
หน้าที่จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องวัว นี่ค่ะลักษณะที่ดินของเราจะเป็นลักษณะต่ำกว่าถนนนะคะ แล้วก็ด้านหน้าติดคลองน้ำเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้ากลางที่ดินเลยค่ะ จะมีล้อม
Okay.
เขาจะล้อมลวดหนามไว้อะลวดไม่ใช่ลวดหนาม ลวดไฟฟ้าของวัวนะคะ แต่เขาไม่ได้ปล่อยไฟนะคะ เป็นแดนไว้นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ้อมไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ นู่นค่ะ แล้วก็ติดถนนสาธารณะ2ด้านนะคะทางนี้อีกด้านหนึ่งทางนู้นด้านหนึ่งก็ติด เขาเรียกว่าติดน้ำนะคะ2ด้านเลยของที่นะคะ เห็นไหมคะ
Okay.
ที่ดินนะคะจำนวน3ไร่นะคะ3 งาน 16 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงในราคา 3 ล้านบาท วันนี้รู้สึกสับสนมากเลยพูดผิดพูดถูกนะคะ อย่าว่ากันนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านค่ะ เหมาะแก่การรู้สึกว่าปลูกบ้านพักผ่อนอาศัยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีแหล่งน้ำนะคะ บรรยากาศไม่ร้อนนะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านด้วย เดี๋ยวอยากจะพาลงข้างล่าง แต่วันนี้มัน ลงไม่สะดวกนะคะ เพราะวันนี้ปูใส่กระโปรงมาแล้วก็ ที่ดินนะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ 100 เมตร
เดี๋ยวไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราไปงูต่อนะคะ ค่ะนี้เราพามาชมด้านหน้านะคะ นี่ค่ะแดนจะติดรั้วบ้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ยาวไปเป็นลักษณะตรงนู้นนะคะ ไปนู่นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ปูยืนนะคะ ติดถนนนะคะ 100 เมตรค่ะ จะถึงที่รถปูจอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ เสียงน้ำนะคะ ที่เขากำลังปล่อยน้ำมาค่ะ เพื่อให้เราทำการเกษตรนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าติดคลองชลประทานสองด้านนะคะ ฝั่งตรงนู้นอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ดินนะคะทำการเกษตรได้ อยู่พักผ่อนอาศัยได้นะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวค่ะ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสระบุรีแค่เพียง 3 กิโลเมตรค่ะ นี่นะคะที่ดินนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่อาจจะอยู่ต่ำกว่าถนนค่ะ แต่เราสามารถปรับปรุงเพิ่มเติมถมเฉพาะปลูกบ้านก็ได้ค่ะ และที่เหลือเราก็ทำการเกษตรหรือทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 3 ไร่ 3 งานนะคะ 16 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงในราคา 3 ล้านบาทค่ะ ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีนะคะ สนใจ add ไลน์หาปูได้นะคะ 0924914374 แล้วก็อีกเบอร์นะคะ พี่สมานนะคะ 0923804583 ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
One eternity later.
เสี่ยหมานในหน้าพารวย มีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นา หรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย มีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมาน ความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้1,000,000%เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวย มีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสัง